ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆ ได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟ ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางราง เพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศ และผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้น โดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆ ขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียง และเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้ และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆ รวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่ง และเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนน สู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้า ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ เพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบัง มีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้น ปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบออโตเมชันที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร โดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครน อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชีย จากเหนือสู่ใต้ ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซีย จากตะวันออกมายังตะวันตก ตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมา และยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุคไทยแลนด์ 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคต เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง และคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบัง สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่า เทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียว โดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่ มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำ และทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ